สวัสดีครับผมกัดอิงแล้วกับช่อง Storyboxing วันนี้ทางทีมงานเราจะนำประวัตินักชกเจ้าพ่อ kickboxing บัวขาว บัญชาเมฆประวัติของเขาจะเป็นอย่างไรนั้น ก่อนจะไปรับชมรับฟัง อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง Storyboxing ด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วย ร้อยเอกสมบัติบัญชาเมฆหรือบัวขาว บัญชาเมฆนักชกชาวไทยวัย 42 ปี ชื่อในวงการว่าบัวขาว เกิดวันที่ 8 พฤษภาคม พ.ศ. 2525 เป็นนักมวยไทยที่มีชื่อเสียงและเป็นที่ยอมรับในวงการต่อสู้ระดับสากล โดยเฉพาะในทวีปยุโรปและประเทศญี่ปุ่น เคยเป็นนักมวยไทยสังกัดค่ายมวยป.ประมุข ข้อมูลส่วนสูงในศึก RWS อยู่ที่ 178 เซนติเมตร น้ำหนักอยู่ที่ 72.9 กิโลกรัม บัวขาวจัดเป็นหนึ่งในนักกีฬาอาชีพไทยที่ทำรายได้สูง โดยส่วนใหญ่มาจากการชกมวยที่ต่างประเทศ บัวขาว บัญชาเมฆเป็นนักมวยไทยที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ทั้งบนสังเวียนมวยและก็บนสังเวียนชีวิต จะเห็นได้ว่าบัวขาวไม่ได้ประสบความสำเร็จแค่การเป็นนักมวยหรือการชกมวยบนเวทีเท่านั้น บนสังเวียนชีวิตเนี่ย บัวขาวยังเป็นนักธุรกิจ มีกิจกรรมมีธุรกิจมีงานอีกหลายๆอย่าง ที่สามารถสร้างรายได้ให้กับบัวขาว ซึ่งพอที่จะทำให้บัวขาวเลิกชกมวย แต่ก็สามารถมีรายได้ที่เลี้ยงดูตัวเองไปจนแก่ได้ โดยที่ไม่ต้องชกมวย ซึ่งวันนี้เราจะมาดูกันว่าทำไมบัวขาว บัญชาเมฆถึงเป็นนักมวยที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดแห่งยุคคนหนึ่ง กว่าจะเป็นแชมป์โลก บัวขาวหรือนายสมบัติบัญชาเมฆก็เป็นเหมือนนักมวยไทยคนอื่นๆทั่วไป ที่เริ่มชกมวยตั้งแต่ยังเด็ก เริ่มชกมวยตั้งแต่อายุ 8 ขวบ ที่จังหวัดสุรินทร์เริ่มต้นจากตรงนั้นแล้วก็ตะเวนชกมาในแถบภาคอีสาน จนเกือบจะถึง 100 ไฟเหมือนกัน จนถึงอายุ 15 ปี ก็ได้เข้าไปอยู่ที่ค่ายป.ประมุขซึ่งตอนนั้นก็ได้ใช้ชื่อว่าดำทมิฬเกียรติอนันต์ในสมัยแรกๆ หลังจากที่บัวขาวเข้ามาอยู่ที่ค่ายป.ประมุขก็ได้เริ่มมาล่าแชมป์ล่าเข็มขัด มาชกเก็บประสบการณ์ที่กทม ซึ่งประวัติคร่าวๆในตอนชกมวยไทย หลายคนอาจจะเข้าใจว่าไม่ได้ประสบความสำเร็จในการชกมวยไทย 5 ยกสักเท่าไหร่ แต่ว่าไปดังจากการชกเควันที่ประเทศญี่ปุ่น แต่ว่าความเป็นจริง บัวขาวในวัย 17-18 ปี ตอนนั้นก็เริ่มมีเข็มขัดประมาณ 2-3 เส้น ประวัติแชมป์เข็มขัดที่บัวขาวเคยได้รับตอนชกมวยไทย 5 ยก ก็มีทั้งแชมป์เวทีสยามอ้อมน้อยรุ่นเฟเธอร์เวท แล้วก็แชมป์รุ่นไลเวท และยังเคยได้แชมป์ประเทศไทยรุ่นเฟเธอร์เวท แล้วก็แชมป์มวยรอบโตโยต้ารุ่น 140 ปอนด์ที่ลุมพินี บัวขาวในสมัยที่ชกมวยไทย 5 ยก ก็ถือว่าเป็นนักล่าเข็มขัดมาพอสมควร ถือว่าเป็นนักมวยไทยที่ประสบความสำเร็จเป็นแชมป์ตั้งแต่อายุยังน้อยเหมือนกัน หลังจากนั้นบัวขาวก็ได้เข้าไปแข่งขันในรายการ K1 World Max ในปี 2004 ซึ่งรายการนี้เป็นรายการที่สร้างชื่อให้กับบัวขาว ถือว่าแจ้งเกิดได้ในเวทีระดับโลก เป็นเวทีที่ทำให้ทุกคนได้รู้จักบัวขาว บัวขาวเป็นเหมือนกับม้ามืดที่ยังไม่มีใครรู้จักแม้กระทั่งในประเทศไทยเอง แฟนมวย K1 ก็ยังไม่มีใครรู้จักบัวขาว ซึ่งในการแข่งขัน K1 World Max ปี 2004 ก็เป็นการแข่งขันแบบทัวร์นาเมนต์ คืนเดียวชกกัน ใครแพ้ก็ตกรอบคัดออกเลย ซึ่งรอบแรกบัวขาวก็เจอกับจอห์นเวนฟา ซึ่งจอห์นเวนฟาเป็นนักมวยไทยชาวออสเตรเลียที่โด่งดังมาก เขามีประสบการณ์ทั้งการชกมวยไทยและ kickboxing แต่ว่าบัวขาวก็สามารถเอาชนะจอห์นเวนฟาเพื่อเข้ารอบต่อไปได้ และบัวขาวก็สามารถชนะคู่ชกแล้วเข้ารอบลึกขึ้นมาเรื่อยๆ จนได้เข้ามาในรอบชิงเจอกับมาซาโตะ ซึ่งเป็นแชมป์เก่าในรายการนี้ ตอนนั้นก็บอกได้เลยว่าแฟนๆในญี่ปุ่นมั่นใจเลยว่ามาซาโตะจะเป็นคนที่ชนะบัวขาว และก็ได้แชมป์ K1 World Max ในปี 2004 ไป แต่ว่าบัวขาวช็อกโลกฮะ บัวขาวเป็นม้ามืดที่แจ้งเกิดในคืนนั้น บัวขาวสามารถชนะมาซาโตะได้ เรียกได้ว่าขาดลอยเลยก็ได้ มาซาโตะไม่สามารถทำอะไรบัวขาวได้เลย ซึ่งนั่นแหละครับเป็นการแจ้งเกิดให้กับบัวขาวอย่างเต็มตัวในเวทีระดับโลก และหลังจากนั้นในปี 2005 บัวขาวก็ได้เข้าร่วมรายการแข่งขัน K1 World Max ซึ่งปีนี้บัวขาวก็เข้าถึงรอบชิง แต่ว่าแพ้คะแนนแอนดี้ซาวเวอร์ไปอย่างน่าเสียดาย ก็เป็นดราม่าพอสมควรว่าบัวขาวนั้นแพ้จริง ๆ หรือเปล่า ซึ่งต่อมาในปี 2006 บัวขาวก็เข้ามาแข่งขันในรายการ K1 World Max อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งครั้งนี้บัวขาวก็สามารถคว้าแชมป์ได้ เป็นการล้างแค้นแอนดี้ซาวเวอร์ที่เคยแพ้ในปี 2005 แล้วก็ครั้งนี้เป็นประวัติศาสตร์ที่ทำให้บัวขาวเป็นนักชกคนแรก ที่สามารถคว้าแชมป์ K1 World Max ได้ถึง 2 ครั้ง ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งของบัวขาวที่ทำให้ตัวเองนั้นโด่งดัง จากการชกมวย K1 แล้วก็ในกติกา kickboxing หลังจากนั้นบัวขาวก็ได้กลายเป็น kickboxing เจ้าพ่อของโลก ก็ตระเวนต่อย kickboxing ซึ่งหลายรายการไม่ใช่แค่ K1 จากนั้นก็มีหลาย ๆ เวที ซึ่งวันนี้ทางเราก็ได้เล่าประวัติคร่าวๆของบัวขาวบัญชาเมฆ เชื่อว่าหลาย ๆ คนก็น่าจะรู้ประวัติบัวขาวกันดีอยู่แล้ว ซึ่งทางเราก็จะเล่าแค่ใน part เริ่มต้นว่าบัวขาวเป็นที่โด่งดังของโลกได้อย่างไร เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับประวัติบัวขาวบัญชาเมฆที่ทางช่อง Storyboxing ได้นำมาให้รับชมรับฟังกันในวันนี้สำหรับใครที่สนใจประวัติด้านในของวงการมวยหรือนักมวยคนไหน คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะฮะ และหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณครับ